หน้าที่การเป็นคนขับรถให้หม่อมหลวงชาญเป็นงานที่ง่ายๆสบายๆนั่นคือเทวันจะขับรถไปส่งหม่อมหลวงชาญที่สำนักงานกรมท่าจากนั้นก็ไปส่งคุณหนูนตีลูกสาวสุดรักสุดหวงของหม่อมหลวงที่วิทยาลัยหลวงวิทยาลัยแห่งนี้เป็นสถานศึกษาสำหรับผู้ใหญ่แห่งแรกที่เปิดในประเทศไทยส่วนใหญ่คนที่เข้าเรียนมักจะเป็นลูกท่านหลานเธอทั้งนั้น เมื่อส่งคุณหนูนตีเข้าเรียนเสร็จเทวันก็กลับไปที่วังเผื่อคุณหญิงรำไพเรียกใช้ให้ไปส่งที่ไหนเขาทำงานขับรถวนเวียนอยู่เช่นนี้จนเป็นกิจวัตรจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเขาไปส่งรตีที่วิทยาลัยเรียบร้อยแล้วก็ขับรถกลับกำลังจะถึงวัง แต่บังเอิญสายตาเหลือบไปเห็นสมุดรายงานที่คุณหนุนตีลืมเอาไว้เขาจึงรีบหักพวงมาลัยกลับไป เมื่อรถจวนจะถึงสายตาของเทวันก็เหลือบไปเห็นคุณหนุนตีเดินออกมาจากวิทยาลัยพร้อมกับเด็กหนุ่มตัวสูงโย่งคนหนึ่งซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อราชปะแตนสีขาวกระดุมทองกางเกงไทรูเซียทรงกระบอกยาวถึงใต้เข่ารวบชายรัดไว้ใต้เข่าถุงเท้าขาวรองเท้าดำเป็นเงา คาดว่าคงจะเป็นเพื่อนนักศึกษาที่เรียนด้วยกันจากนั้นทั้งคู่ก็โบกมือเรียกรถลากคันหนึ่งเทวันเห็นดังนั้นจึงชะลอความเร็วรถแล้วค่อยๆแอบขับตามรถลากรับจ้างคันนั้นไป จนกระทั่งรถลากหยุดอยู่ที่ปากซอยแห่งหนึ่งเทวันเกรงว่าคุณหนุนตีจะเห็นว่าตนแอบสะกดรอยตามมา จึงนำรถไปจอดในที่ที่หล่อนมองไม่เห็น แล้วค่อยแอบย่องตามหลังคุณหนูกับไอ้หนุ่มคนนั้นไปห่างๆไม่กี่นาทีต่อมาเทวันก็เห็นทั้งเดินเลี้ยวเข้าไปในอาคารไม้หนึ่งชั้นด้านหน้าปิดป้ายชื่อว่าโฮเทลชั่วคราวเทวันถึงกับอึ้งทำอะไรไม่ถูกเพราะโฮเทลชั่วคราวที่ว่ามันมีลักษณะคล้ายกับม่านรูดในโลกปัจจุบัน โอ้โหเฮ้ยยุคนี้เขามีม่านรูดกันแล้วเรยายคุณหนูนี่ก็ไม่เบาจริงๆในขณะที่เทวันกำลังจะเข้าไปข้างในพนักงานของโฮเทลก็เข้ามาทักทายสวัสดีครับไม่ทราบว่าต้องการพักแบบชั่วคราวหรือค้างคืนครับเทวันเข้าไปยัดเงิน1 บาทใส่มือพร้อมกับกระซิบข้างหูพนักงานว่า พี่ขอห้องข้างๆเด็กหนุ่มสาวสองคนที่เข้าไปเมื่อครู่ขอห้องที่มีรูหน่อย พนักงานผู้นั้นผงะออกพร้อมสีหน้ายุ่งยากใจโทษพี่ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอก อีกอย่างโฮเทลของเรามิดชิดทุกห้องเอาหน้าหาให้พี่หน่อยเทวันเพิ่มเงินให้กับพนักงานต้อนรับอีก5 บาทฝ่ายนั้นถึงกับยิ้มกริ่ม เชิญทางนี้ครับพี่จากนั้นพนักงานผู้นั้นก็พาเขาไปยังห้องเล็กๆที่อยู่ด้านหลังของแต่ละห้องภายในห้องเล็กๆมีช่องเล็กๆที่ปิดด้วยกระจกสั่งทำพิเศษคือคนในห้องเล็กจะเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องอีกด้านแต่คนที่อยู่ในห้องอีกด้านจะมองเห็นเพียงแค่กระจกสีดำสนิท ไหนบอกว่าไม่มีนี่มันห้องแอบดูชัดๆเทวันทำเสียงขู่โทษพี่ห้องนี้ไว้สำหรับคนไม่คู่อย่างพี่แต่อยากดูของดีแล้วช่วยตัวเองไปด้วยไงเอ่ยจบพนักงานก็เดินออกไป จากนั้นเทวันก็นั่งบนโซฟามองผ่านกระจกเห็นคุณหนุนตีกับหนุ่มน้อยคนนั้นกำลังนัวเนียกันอยู่ในห้อง ภายในห้องโฮเทล105เทวันเห็นเด็กหนุ่มคนนั้นคว้ามือคุณหนูไปกุมตรงเป้ากางเกงของมันจนเป้าตุง ส่วนมือของมันก็ล้วงเข้าในชายกระโปรงของเด็กสาวพร้อมกับลูบไล้ต้นขาเรียวขาวเบาๆงือพระพี่สันคุณหนุนตีครางผะแผ่วด้วยความเสียวซ่านเนื้อตัวเริ่มร้อนเผาไปทั่วทั้งตัว ใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงออกทั้งหมดท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านเรื่องเต็มได้ที่ธัญวลัยลิงก์ด้านล่างหรือเก็บอีบุ๊กได้ที่เมพในช่วงโปรโมชั่น30 บาท 3 วันนี้เท่านั้นคนทั้งสองนอนกอดกันบนเตียงนอนโดยไม่รู้เลยว่าด้านหลังกระจกมีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองพวกเขาอยู่ เทวันรีบออกจากโฮเทลชั่วคราวก่อนคุณหนุนตีสิ่งที่เขาเห็นทั้งหมดในนั้นได้ไขความกระจ่างแจ้งในว่าเหตุใดคุณหนูถึงขออนุญาตหม่อมหลวงกลับบ้านเย็นบ่อยๆโดยใช้ข้ออ้างว่ามีกิจกรรมที่วิทยาลัยเขาขึ้นไปนั่งในรถรอเวลาที่คนทั้งคู่ออกมาก็ขับรถเข้าไปจอดขวางหน้าคนทั้งคู่เอาไว้ เว้ยขับรถประสาอะไรวะสันติตะคอกอย่างเดือดดาลโมโหที่รถเฉี่ยวแต่รตีจำรถของวังตนะเองได้ถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้มเทวันลงจากรถสันติสืบก้าวจะเข้ามาเอาเรื่องกับเขาแต่กลับถูกรตีดึงไว้รตีปล่อยพี่พี่จะเอาความกับมันที่มันขับรถไม่ดูตามาตาเรือจนเกือบจะชนพวกเรา พี่สันนั่นคนขับรถของคุณพ่อเมื่อได้ยินดังนั้นคู่รักหนุ่มถึงกับหน้าถอดสีกลัวว่าเรื่องที่ตนพาธิดาของหม่อมหลวงชาญเข้าโรงแรมความจะแตกเสียแล้วคุณหนูขอรับขึ้นรถเถอะขอรับเทวันเอ่ยเสียงเรียบปั้นหน้าเคร่งขรึมรตีทำท่าลังเลหันมองเขาทีมองหนุ่มนักศึกษาคนนั้นที เพราะวันนี้หล่อนนัดกันกับเขาว่าจะไปเดินเที่ยวทานข้าวกันต่อโดยไม่คิดที่จะกลับเข้าไปเรียนหนังสือ เทวันจึงขู่ไปว่าหากคุณหนูไม่ขึ้นรถไปกับกระผมเรื่องที่คุณหนูอยู่กับผู้ชายในโฮเทลถึงหูคุณหลวงแน่ขอรับและไม่รอให้รตีตัดสินนักศึกษาหนุ่มคนนั้นรีบดันหลังให้รตีขึ้นทันทีน้องรตีไปเถอะวันหลังเราค่อยนัดกันใหม่ด้วยเหตุนี้รตีจึงจำใจเปิดประตูขึ้นมานั่งหน้าตูมที่เบาะหลังแล้วเทวันก็รีบขับรถออกไปด้วยความรวดเร็ว เมื่อขับรถมาได้สักพักเขาก็เป็นฝ่ายเอ่ยทำลายความเงียบว่าคุณหนูยังเรียนหนังสืออยู่นะขอรับไม่ควรจะหลบเรียนออกมาทำแบบนี้กับผู้ชายพอสิ้นเสียงเขาคุณหนูตีก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักฮือฮือเทวันอย่าบอกคุณพ่อนะฮือฮือเทวันมองผ่านกระจกมองหลังเห็นสาวน้อยร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้มเช่นนั้นก็ใจคอไม่ดี รีบหักพวงมาลัยรถเลี้ยวเข้าจอดข้างทางทันทีคุณหนูอย่าร้องไห้ขอรับเขาเพียงแค่จะตักเตือนหล่อนเพราะรู้เช่นเห็นสันดานผู้ชายมามากต่อมากที่หวังฟันมากกว่าหวังแต่ง ยิ่งเป็นลูกท่านหลานเธอผิวเนียนละเอียดตลอดทั้งตัวเช่นคุณหนูตียิ่งน่าหลอกฟัน ฮือฮือเทวันรับปากก่อนสิว่าจะไม่บอกคุณพ่อรตีก็แค่อยากอยู่กับคนที่รตีรักฮือฮือรตีผิดด้วยหรือไม่ผิดหรอกขอรับแต่เทวันเอ่ยยังไม่ทันจะจบรตีก็ปาดน้ำตาออกแล้วมองหน้าเขาพร้อมกับเอ่ยว่าถ้าเทวันปิดเรื่องนี้เป็นความลับรตีจะยอมให้เอากับรตี เทวันได้ยินดังนั้นถึงกับอึ้งแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เมื่อกี้คุณหนูว่ากระไรนะขอรับรตีบอกว่าถ้าเทวันไม่ฟ้องคุณพ่อฉันจะยอมเข้าโฮเทลด้วยคราวนี้น้ำเสียงของเด็กสาวหนักแน่นน้ำตาเริ่มเหือดแห้งหล่อนคิดว่าระหว่างให้หม่อมหลวงจับได้แล้วถูกลงโทษเจ็บยิ่งกว่าการยอมเป็นเมียคนขับรถ อย่างน้อยบุรุษหนุ่มคนนี้ก็หน้าตาหล่อเหลากว่าบ่าวไพร่เสียตัวให้สักครั้งก็ไม่เสียหายอะไรคุณหนูว่าอย่างไรไอ้เทวันคนนี้ก็ไม่กล้าขัดดอกขอรับชายหนุ่มรับคำยิ้มกรุ้มกริ่ม จากนั้นก็ขับรถพาคุณหนูไปส่งที่วิทยาลัยก่อนลงจากรถ หล่อนได้กระซิบบอกนัดหมายวันที่จะไปโฮเทลกับเขา กลางคืนวันนั้นเทวันถึงกับกระสับกระส่ายนอนไม่หลับหลับตาลงทีไรก็เห็นเรือนร่างเปลือยเปล่าของคุณหนุนตีกอดะฟัดรัดกับเจ้าหนุ่มคนนั้นทำเอาเขารู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านอารมณ์เปลี่ยวขึ้นมาอยากให้ตะวันโด่งถึงพรุ่งนี้ไวๆเขาจะได้แทนที่เจ้าหนุ่มนักศึกษาคนนั้นเสียที เมื่อข่มตาลงยังไงก็ไม่หลับเขาจึงลุกขึ้นไปส่องที่รูข้างฝาหวังจะได้เห็นภาพที่พอจะบรรเทาอาการงุ่นง่านของเขาได้บ้างแต่แล้วเรื่องกลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะภาพของละออยิ่งทำให้เขาคึกโมยิ่งกว่าเดิมสีหน้าแววตายั่วเย้าสุดๆ พี่เทวันขา พี่เทวันหล่อนจงใจครางชื่อเขาราวกับจะเรียกให้เขามาหาเทวันได้ยินเสียงครางว่าหวานกับเรือนร่างอบอัดหน้าฟัดเช่นนั้นก็ไม่รอช้ารีบปีนออกจากหน้าต่างห้องของตนแล้วปีนเข้าไปยังห้องของละอออุ๊ยหล่อนแกล้งทำเป็นสะดุ้งตกใจรีบคว้าผ้ามาคลุมตัว พี่เทวันเข้ามาได้อย่างไรจ๊ะก็น้องละออเรียกพี่ไม่ใช่หรือเทวันสืบเท้าเข้าไปนั่งลงใกล้ๆสาวใช้เอียงอายพี่เทวันได้ยินด้วยหรือจ๊ะละออแซงทำเป็นใสซื่อทั้งๆที่ตนเองรู้ดีกว่าใครๆว่าที่ผนังมีรูและหล่อนก็จงใจให้เขาเห็นเรือนร่างและรู้ความต้องการของตน ได้ยินและเห็นหมดแล้วไม่คิดว่าเราทั้งคู่จะใจตรงกันเทวันหยอดคำหวานเข้าไปคืนนี้เขาต้องการที่ระบายความกระสันจากนั้นเขาก็เข้าไปกอดแล้วประกบปากจูบละอออย่างเร่าร้อนใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงออกทั้งหมดผู้ฟังสามารถตามไปอ่านเรื่องเต็มได้ที่ธัญวลัยลิงก์ด้านล่าง หรือสอยอีบุ๊กในราคาพิเศษเพียง 29 บาทเท่านั้นวันต่อมาคุณหนุนตีขึ้นรถออกจากวังไปพร้อมกับหม่อมหลวงชาในตอนเช้าหลังจากส่งหม่อมที่กรมการท่าแล้วเทวันก็พาหล่อนเข้าโฮเทลชั่วคราวโดยที่ฝ่ายหญิงเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเมื่อทั้งคู่เข้ามาอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วเทวันไม่รอช้ารีบเข้าไปซุกใส่ซอกคอของหญิงสาว อักเดี๋ยวสิเทวันระตร้องห้ามลมหายใจร้อนราดรถที่ติ่งหูทำเอาหล่อนขนลุกสู้เดี๋ยวทำไมขอรับเทวันถามเสียงแหบพร่าเขาทนรอมาทั้งคืนแล้วตอนนี้ก็จวนเจียนจะรอไม่ไหวแล้วต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่บอกเรื่องระตีกับคุณพ่อแน่นอนขอรับไม่บอกแน่นอนสิ้นคำเขาก็ประกบปากบทจูบหญิงสาวเป็นพลวัน ใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงออกทั้งหมดผู้ฟังสามารถตามไปอ่านเรื่องเต็มได้ที่ธัญวลัยลิงก์ด้านล่างหรือสอยอีบุ๊กในราคาพิเศษเพียง 29 บาทเท่านั้น